ตำใส่บักอึ มะเขือเทศครับ คักเลยครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูส้มตำใส่บักแตงนะครับ มื้อนี้เผ็ดๆนะครับ แล้วก็ได้เป็นผักกะหล่ำมาครับมื้อนี้ แล้วก็ถั่วพูนะครับ แล้วก็ทอดน่องไก่ใหญ่ครับมื้อนี้ โอ้ ว่าหิวข้าวครับ สิ 3 ทุ่มครับ ค่อยได้กินข้าวนะครับมื้อนี้ มาเทกันเลยนะครับ ตำใส่บักอึ มะเขือเทศครับ คักเลยครับมื้อนี้ จัดไปแบบคักๆเลยครับมื้อนี้นะครับ ครับพ่อพี่น้องครับทุกๆคนนะครับ อยากตำบักหุ่งใส่บักแตงแล้วก็ทอดน่องไก่ใหญ่ชุบแป้งทอดกันแล้วนะครับ ก็ไปแซ่บกันเลยครับ บ่มีข้าวเหนียวนะครับคลิปนี้ ใส่กับถั่วพูนะครับ คักแน่ดีครับ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวนะครับ ส่ำนี้แบบสุดยอดเลยอะ อ่อนนี่มันสิแซ่บนะครับ สำหรับถั่วพูนี่ แซ่บสุดยอดครับ กุ้งมันเริ่มครับ จนแบบสิสุกแล้วล่ะ ยอดครับ บักหุ่งใส่บักแตงมื้อนี้ครับ เผ็ดแซ่บจัดจ้านดีครับ กับทอดน่องไก่ใหญ่ใส่แป้งข้าวเจ้านะครับ ผักก็มีกะหล่ำแล้วก็ถั่วพูนะ โอ้ ใส่กันคักอีหลี บ่ได้กินโดนนะครับ โดนๆ กินเทื่อนึงนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าบ่กินผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องนำนะครับ คลิปนี้อาจจะกินเร่งกินฟ้าวหรือเทอะเปื้อเปื้อนไปจักหน่อยครับ ครับพ่อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงินครับ คิดทองได้ทอง เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ โรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อนครับ อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL บ่ว่าสิเป็นช่องทาง TikTok แฟนเพจ YouTube แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผม ระยะพาเลี้ยงภาษาอังกฤษ แล้วก็ Instagram ระยะพาเลี้ยง ระยะภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมจะได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ